เอาหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน เย่ อ่ะถามง่ายๆเลยปีใหม่ที่ผ่านมาใครไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง มีใครไปเที่ยวไหมฮะเที่ยวไหนบ้าง ปราจีนปราจีนไหนใครไปภาคเหนือบ้างใครไปภาคเหนือบ้าง ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงใหม่ ไหนใครไปไปไหนฮะ เขาใหญ่โอ้อากาศดีมากไม่ใช่ ไม่ใช่เขาใหญ่ ฮะ เขาใหญ่ไม่ใช่เขาเล็กโอเล่นมุกด้วยน่ารักครับผม น่ารักมีแฟนนะครับ นะครับเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มี มีลูกสาวแล้วฮะ ลูกสาวสามคนแต่ยังไม่มีแฟน โอ้โหเกิดมาได้ยังไงครับลูกน่ารักมากเลย โอ้โห แฟนไม่อยู่แฟนไม่ได้มาด้วยใช่ไหมฮะเข้าเวรเข้าเวรนะครับผม แหมเมื่อกี้บอกว่าใครที่ไม่มีแฟนก็ยกมือใหญ่นะลูกสาวถึงมองหน้าไงแม่เนี่ยนะไม่มีแฟน อ่ะเอาด้านหลังส่งเสียงนะครับด้านหลังครับผม นี่วันนี้มีแก๊งป้ายไฟของ กัน นภัทรที่จ้างมานะฮะคนละห้าบาทสิบบาทก็มานะครับผม <laughs> ฮะไม่จ้างก็มาเหรอครับผม ถามว่าผมอยากให้มาไหม อยากให้มามาก เพลงต่อไป เพลงนี้เกี่ยวข้องกับ ฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อคืนใครดูบอลบ้าง ไม่เป็นไรนะเอาใหม่เอาใหม่ เหลืออีกแมตช์กับเกาหลีเหนือ ก็เอาแบบ เอาสักห้าลูกนะ เรา เรายิงเขาไงห้าลูกนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็โค้ชซิโก้ด้วยนะฮะขอให้ มีแต้มกลับมานะครับจากเกาหลีเหนือแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าทำดีแล้วเนาะญี่ปุ่นเก่งมากญี่ปุ่นเก่งมากหน้าตาดีด้วยนะครับหลายคนบอกว่า หลังๆพอโดนยิงเยอะก็เชียร์ญี่ปุ่นเลย นะครับอย่าไปเชียร์ญี่ปุ่นสิเขาหน้าตาดีหน่อยไม่ได้นะครับผมก็ เมสซี่เจไงเก่งของเรานะครับผมแล้วก็โค้ชซิโก้นี่ก็หล่อมากๆนะครับผมเองก็เคยมีความฝันอยากเป็นนักบอลเหมือนกัน นะครับสารัตสารัตไม่ติดอายุเกิน แต่ว่าเพลงต่อไปพระเอก เอ็ม วี เป็นสารัต เคยดูไหม เคยดูป่ะเพลงอะไรเพลงอะไร ไปฟังกันดีกว่าครับผม พยายามจะหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้า กัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน มันบอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิม ต่อให้ชื่อวิเศษผูกเราเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน ใครชอบเพลงนี้ขอเสียงหน่อย น่ารักมากชอบเหมือนกันครับเพลงนี้ มาต่อ ขอบใจเธอที่ทนกันมา อุตส่าห์รอนแรมกับฉันตั้งไกล ฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ดีไม่พอ ต่อให้ชื่อพิเศษผูกเราเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายก็ชีวิตที่เคยมีเธอ ก็ชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คงเกินพอ เมื่อรักมันทำ ฝืนไปมัน ดังอีกเมื่อฉันมันทำ Yeah วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ